ไม่จะปัดนูปันนี้น้องจูเล่นแกงอะเล่นเล่นให้มันพอดีนี่มึงหัวกว้าวอยู่ แต่วงแกงพวกอยู่บ้านจะรู้เหลืองจริงเวทหน้าแกไตมึงเลยตอนนี้กูเออไอ้นี่กุยแกแกในรุด พี่น้องตักไล่จำครับเมียเคยเล่นแกงแกงแกงอะไร พ่อแหน่กล้องดีให้ แหน่กล้องดีให้ก็พูดแต่เมียเล่นแกงอะไร ตองกาตาเวลาเมียลบมาตึงบ้านพอเมียนั่งหรือเมียนอนแนวมือหลูบัวตบลูกบนหัวแล้วตองปุดตั้งเหลือแกงตำมังเหลือแกงจังกังเหลือแกงถ้าไม่เหลือกูแตงแล้วไอ้ตายกาวง จริง
ไอ้ตากูไม่เลิก
กูไม่เหลือใจมาจากการกันเด็ดขาด
ตีตั้มเปลือ
เวลามึงกินข้าวกูไม่ให้นอผักนอลูกแตงลูกตัวกูวายหมด
ให้กูนอนไรอะวะ
ให้นอไป
ไปนอนได้อะ
เออ
ตัวไหนอะ
ดอกจิกกันเนี่ย ดอกจิกควันควันกลมๆนั่น
ทำไมแกงกัวโปดำกูรักหม้อหลายเปรต ทำการตุกจิ้งเว้นเตือนก็เบื่อบาเจ็บปลากัด เราก็ตั้งไปเจอปลาตู้ให้โลกตั้มมาตัวตาได้กว่าตัวอาจิบแม่เอ้ยเป้งว่าปลาตู้ตัวอาจิบ เว้นเตือนว่าปลากัดตัวรอยต้องเรามาเจ้ากอบโลนอยู่ ไม่เรียกว่าเจอปลาตัวโลกได้ติ้มน้ำจูบปลากัดตายว่าได้ติ้มบางๆกูตาเล่ดิ
ด่าแก่ไต
ปรำได้รังเบลอ
มึงเนี่ยตัวกัดหลับกูเบลอเอาทำไมต้องเถียงกันอย่างนี้ ก็ก็พยานตูดกับตอนหน้าบ้านลังรอบเมียจักตีโจเจ้าเมือง จริงพระองค์อย่าตกใจ กูแต่ไม่ได้ตกเบอร์แต่ได้โจ้ยเพราะมึง จริงชาติคนเราเนี่ยก็บอกแล้วว่ากินเมียมันไม่จมปุง มึงจำได้ไหมวันนั้น วันนั้นมึงเตะเอากู ไม่ควันกูนอนตั้งคืนแล้วไม่ควันเลย จักตีที่ว่าเจ้าตึงมึงยกขึ้นเข้าห้องน้ำกูไม่เตะตำปลื้อกูเดินตามไปเลยเพื่อที่ว่ามึงแกบื้อพอไปตึงช่วมแต่มึงเหี่ยว แต่กูไม่เตะตำปลื้อกูนุกนุกแต่กูแกที่ พอมึงเหี่ยวกูแกที่ฮันนี่พอเหี่ยวเจ็ดตอนจ้องที่แปดแปด จริงกูเจอที่แปดแปดวันนั้นที่ออกแปดแปดที่จำได้ไหม จริงพี่ตีมึง
แล้วพี่ได้ตีเรา
แต่ถ้ามึงตอดก่อนเหี่ยวแล้วกูไม่โตกแล้วเหรอ
เจอเบอร์ที่ตอนเมียกับไปเจ้าแกเบอร์ก็แล้วกูแหละแหละ รำคาญแล้วโยกับพวกบานี้ ไม่อ้อนไหนไปไหนเราไปเซเว่นกันตามไปตุบ ใจเลยนะ
เกลียดเลย จอบป้าลูกเตี๋ยวเซเว่นจอบนักหน้า ไอ้ลูกก็เล่นแต่ตุลาตัด ว่างนี้จอบเล่ๆแต่นั่งอย่างนั้นไอ้ไรว่างนี้นั่งแล้วก็ตีก็แคบแคบ
ไอ้ไรแคบแคบ
ลูกกัด
แคบเปลือ
ไม่แคบแต่ปักลูกกู คือว่างนี้ลูกกัดจอบนักหน้า อย่าย้อนในลูกแต่เปลือขนาดน้ำในบ่อยังเป็นบ่อบ่อไม่รู้จักกินตักหมึกไปเจอน้ำพองนู่นมากินว่างนี้ เออแล้วลูกแต่เดินตองน้ำดื่มคุณภาพน้ำตราจิงวะ น้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มตราจิง ไอ้เด็กจำรู้เรื่องวันนั้นกูพาไปในป่ายาง เดินเดินกูเก็บยางตอนตีจ้ำพอดีหิวเกรงมาพอพอพอหูคุณภาพหูตราจิงวะ ไม่โตหูจ้าบองล่ามจอม่อมได้ไตทักที จะบ้าไตกูแหละแหละก้าวแต่เจเว่นเบลือปนแล้วไปได้นักหน้าเจเว่น
จะไปเจอกล้องใจยันมั่งเลยพี่พูดเนอะ เราคนยิ่งยิ่งเจเว่นก็พูดปลอกูจอบก็เล่งปลอปลอง
บาติดเจเว่นม่อมพออันวันก่อนป่วยเหลือกตีแล้ว
นายพูนจะเลิก
กลับเป็นยังไงวิบหลังไปเจเว่นนั้นเออพอไปเข้าเจเว่นที่ก็แรงติดเจเว่นเจเว่นวันนี้ค่ะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ผมพอกินข้าวเสร็จพอกินข้าวเสร็จอยู่บ้านพี่ปูนเจเว่นวันดีค่ะ จะม้วนไปจากจังมองไหมคะ จะรับต้มปื้มไหม แรงติดเจเว่นหมด
อย่างนั้น
ครับเห็นจริงเวทนาวันนั้นจูนข้าวบ้านผมนั่งหลับเบียดอยู่จูนมาตึงจับตัวผมจีผมไว้คน หันจูนมาต้องคนในคนนึงขึ้นไปหาเมียในห้องพอขึ้นไปหาเมียในห้องทีนี้จูนมันจัดการข่มเหงเมียผม
เขาเรียกข่มขืนไม่ใช่เหรอ
ข่มเหง
เขาเรียกข่มขืน
ไม่ตอนนี้เที่ยงแต่ผมเห็นมันเองคนต่อคม
เอาเถอะ
ครับ ทีนี้ไม่ว่าว่าจูนจัดการข่มขืนเมีย พอว่าโจรเจ็ดจับเรียบร้อยพอโจรเอาก้อยไว้ตรงนั้นเมียแลกเงินกำหนึ่งผมลำปลือ
เมียว่ายังไง
เมียว่าเจเว่นหวัดดีค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เชิญใครเชิญจูนเมาเหล้า คนกันไม่เปลี่ยนบันดีบาปนั้นใจ แต่ตุกจริง อันอยู่เต็มเมียเราตั้งเป็นรวยตำปลือแล้วเพราะฉะนั้นม่อมพอกเรากระม่อมก็ควักลูก หาควักเมียไปด้วย
ไม่ฉันไม่บายฉันไม่ได้พรำฉันไปกับตึนตัวเดียวใจ กูได้รู้แต่ไปพ่อแม่ไม้ตรงนั้นไม่ลบเหล่า กูไม่แจก